ภูเขาไฟถล่มแล้ว โชมโช
ตรงนี้ภูเขา
ม มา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  แหวม คุณดูก่อนเป็นคุณบินไดโนเสาร์ นี่ไหม อีไดโนเสาร์ อร่อยนะ กรอบเลย
ย่า ย่า
ปากเลย
อร่อยไหมคะ
หลอกพิสเกตเงียบ
อร่อย
อืม
หาจะหันยากหน่อย
ใช่ใช่ นี่จะบานนิดหนึ่งจะปาดนะเหนียว
มาก
เป็นไงครับ
อร่อย
เบาหวาน
ครั้งที่แล้วเรากิน
เบาหวาน โรตีกล้วย
โรตีกล้วยครั้งนี้ชื่อเมนูอะไรรู้ไหมครับ
โรตีภูเขาไฟ
ภูเขาไฟ
ภูเขาไฟระเบิด อร่อยมาก
กินให้อร่อยนะครับ เตงดูชาชักดิ ชาชัก
เฮ้ยเฮ้ยจะทำ อาภูเขาไฟแล้วเนี่ย เฮ้ย หนึ่งสองสาม
เอามาไหม เอามาไหมเอามาไหม
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ขอจะช่วยหน่อย